รองภูวนัทสมใจนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับด้วยความเคารพอย่างสูง ท่านได้กรุณาเดินทางมาก่อนนะครับ ท่านเป็นคนที่มีบุคลิกมีความเป็นกันเองผมก็อุ่นใจตั้งแต่วันแรกที่ท่านผู้ว่าได้แต่งตั้งท่านเป็นประธาน เพราะคณะทำงานคณะนี้นะครับซึ่ง โรคดังกล่าวเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลงในรายละเอียดเป็นประเด็นสำคัญที่ จังหวัดตรังก็กระทบในเชิงธุรกิจ ด้วยเศรษฐกิจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ได้ออกหนังสือคำสั่งฉบับวันที่หกสิบสี่นะครับเรื่องการแต่งตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาการระบาดโรคใบร่วงยางจังหวัดตรัง นะครับ ซึ่ง ในคณะทำงานดังกล่าวเนี่ยนะครับองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังด้านเศรษฐกิจการแพร่ระบาดโรคใบร่วงยางพารา สองจุดสี่ ให้คำแนะนำประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ข้อมูลเพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การระบาด และแนวทาง สองสองนะครับ ร่วมได้ร่วมคู่มือนะครับอันนี้ผมได้ทางเจ้าหน้าที่ของกยทได้แนบ ประวัติอันนี้เป็นฉบับที่การยางได้ ผลิตขึ้นมานะครับเป็นวารสาร
เป็นวารสารคู่มือ
เป็นวารสารคู่มือนะฮะอันนี้เป็นเราเผยแพร่ไป ทั่วทุกพื้นที่นะครับที่มีการระบาดของโรค ตามนี้นะครับจากสถานการณ์การระบาดของโรคใบร่วงชนิดใหม่ในยางพาราที่เกิดขึ้นจากเชื้อรานะครับที่มีความ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำให้โรคชนิดนี้มีความสำคัญอันดับหนึ่งของโรคที่พบในยางพารา ทั้งสองประเทศโดยสถานการณ์การระบาดในประเทศอินโดนีเซียในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่ามีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากกว่า สามแสนแปดหมื่นสองพัน เฮกตาร์ คาดว่าในปี สองพันสิบเก้า ผลผลิตของประเทศลดลงไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสถานการณ์โรคใบร่วงชนิดนี้ในประเทศมาเลเซียในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ยางในรัฐมะละกา ปีนัง เคดา และปาริส ทำให้ใบยางร่วงรุนแรงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ระบาดเป็นพื้นที่มากกว่า แปดร้อย เฮกตาร์ชนิดใหม่นี้เกิดจากเชื้อรานี้ที่แพร่ระบาดขยายพื้นที่อย่างรวดเร็วและทำให้ผลผลิตลดลงมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สภาวิจัยและพัฒนายางระหว่างประเทศ หรือคือตอนที่ประเทศอินโดนีเซียถูกเขาเรียกไฟไหม้
อืมอืม
ไฟไหม้แล้วก็ มีการควันนะครับควันไฟที่ปลิวมาจากในส่วนของสุมาตราเนี่ยที่ได้รับรายงานคืออย่างนี้นะครับผมอยากจะนำเรียนให้คณะทำงานได้ทราบว่า เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่เป็นประเด็นใหญ่ของการยางมาสองปีตั้งแต่ปีหกสองเพราะฉะนั้นรูปแบบหนังสือสั่งการนี้ก็ให้แต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับ นะครับ อำเภอกันตังสามร้อยหกสิบไร่เก้าราย อำเภอย่านตาขาว หนึ่งร้อยหกรายนะครับ หนึ่งพันสามสิบเอ็ดจุดสี่ ไร่ อำเภอปะเหลียน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ทุกทางกลุ่มไลน์ทางการประชุมกลุ่มในพื้นที่นะครับนวส การประชุมทุกรอบเราก็มีการชี้แจงเรื่องโรคใบร่วงชนิดเราก็ได้ขออนุมัติ งบประมาณไป หกแสนแปดหมื่น บาทได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ